ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วนะฮะนายดอนนี่ทางช่อง Dony Bmy ในรายการเที่ยวตลาดสัตว์เลี้ยงนะฮะวันนี้ก็เป็นคลิปอีก อี พี หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตราคาสัตว์เลี้ยง ที่ตลาดนัดจตุจักรนะฮะก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่ยอดนิยมอีกชนิดหนึ่งนะฮะก็คือกระรอกนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในไปร้านนิดะนะครับเดี๋ยวเจอกันข้างในนะครับ เราจะมา
กระรอกเป็นหลายสายพันธุ์
เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกระรอกที่ร้าน
นิดา
สามเดือนกว่า
ค่ะไซส์น้อยไซส์เล็กไม่มีแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ
อ๋อมีแต่รุ่นนี้รุ่นนี้ก็ยังเชื่องอยู่ใช่ไหมครับ
เหลือเหลือ สระบุรีค่ะ
แดนเขาสระบุรี
สระบุรีค่ะเพราะว่าไม่ใช่ของอยุธยาถ้าอยุธยาเลยอ่า
นี่คือเอกลักษณ์เอกลักษณ์ของอยุธยาเลยเนาะ
อยุธยาค่ะถ้าถ้าจะออกส้มดำส้มส้มแบบแจ๊ดนี่มันจะเป็นของสระ
คือไปทำได้แล้วใช่ไหม
อ่าอ่าได้อันนี้เจ็ดเดือนนะเนี่ยดงเกาะทองนี่ขายไปตวงแล้วตัวละห้าพันเขาอยู่ภูเก็ตอ่ะพี่เขาอ่ะ
อะไรก็ได้สัตว์อะไรก็ได้ หรือว่าหรือว่าหรือว่าเลี้ยงก็คือในช่วงพักเขา
ได้เหมือนกัน ใช่ค่ะ
ครับเพื่อนๆเนี่ย
จ้า
เรามาอยู่ร้านนิดาแล้วนะครับนี่
อ่า กระรอก
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีค่ะกระรอกเป็นหลายสายพันธุ์นะ
มียามียาครับ นี่
กระรอกเป็นหลายสายพันธุ์
เรามา เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกระรอกที่ร้าน
นิดาอ่าอันนี้กระรอกขาวสระบุรีค่ะ
นิดา นี่นี่เดี๋ยวก่อนมาดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวโชว์ให้ดูก่อนเนี่ยมีหลายกรงเลยนะฮะ
เออกระรอกวันนี้กระรอกไม่ค่อยมีนะคะมันจะหมดหน้าแล้ว
ช่วงนี้ ช่วงนี้หมดหน้าอะไรใช่ไหม
อ่ามาใกล้จะหมดหน้ามาแล้วค่ะมันก็เลยไม่ค่อยมี
อ่าโอเค
ของค่ะ
แล้วทีนี้ที่ร้านยังพอมีอยู่ใช่ไหม
เรา มีมีมีอยู่ค่ะมีกระรอกขาวของสระบุรีค่ะแล้วก็เทาแล้วก็แดงแล้วก็สมิงกระแต
อ่า อ่า เนี่ยเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเลยมีอะไรก่อนอันนี้อันนี้
อันนี้ อันนี้ขาวค่ะ
อันนี้คืออะไรนะ
กระรอกขาวสระบุรีค่ะ
กระรอกขาวสระบุรี
อ่า
อันนี้อย่างอย่างอย่าง
อันอัน อันอันนี้สามเดือนกว่าค่ะ
สามเดือนกว่า
ค่ะไซส์น้อยไซส์เล็กไม่มีแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ
อ๋อมีแต่รุ่นนี้รุ่นนี้ก็ยังเชื่องอยู่ใช่ไหมครับ
เหลือเหลือ ค่ะเชื่องอยู่ค่ะจับเล่นได้
ก็ ถ้าเพื่อนๆจะเอาไปเลี้ยงเนี่ยมันง่ายยากง่ายไงง่ายเนาะ
ง่ายค่ะเราจับลูบเล่นเขานิดเดียวเขาก็เชื่องแล้วค่ะเขาจะติดมือเราถ้ามีหลอดให้เขาเขาก็จะเชื่องกับเราค่ะพวกนี้
นี่นี่ นี่ คือ เพื่อนๆจะได้เข้าใจว่าไม่จำเป็นต้องซื้อกระรอกที่เป็นลูกป้อน
อืม ป้อนใช่และแล้วแต่คุณชอบบางคนเขาก็ชอบลูกป้อนถ้าลูกป้อนก็ไซส์นี้ก็มีแบบไม่ลืมตาก็ตัวละสองร้อยห้าสิบ
ใช่ไหม อ่า อ่า นี่ อันนี้อันนี้ก็ได้
กระรอกเทาอ่ะ
มีเอ่อช่วงนี้
เทา
ช่วงนี้จะมีน้อยแต่เพื่อนๆเอารุ่นนี้ไปก็เพื่อนๆก็ต้อง
อ่า ต้องป้อนนม
ป้อนนมแล้วก็ ต้องมีเวลาให้เขาใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะต้องมีป้อนเช้าก็เย็นพอนะคะ
อ่า
ไม่ต้องไปป้อนมากเพราะกระรอกอยู่ก็ร้องอีกก็ร้องถ้าป้อนเกินอัตรามากท้องก็อืดตายค่ะ
อ๋อ โอเคครับ
อ่ามันมีหลายอย่างถ้าแดงก็นี่
นี่ อยู่อยู่ที่เพื่อนๆอยากได้นะเดี๋ยวเรามาดูตรงตรงแรกดีกว่า
อืม สายแดง อ่าอันนี้อันนี้อันนี้กระรอกแดง แดงอันนี้ อันนี้แดงเขาสระบุรีค่ะ
แดงเขาสระบุรี
สระบุรีค่ะเพราะว่าไม่ใช่ของอยุธยาถ้าอยุธยาสีเขาจะไม่สวยค่ะ
อ๋อ
สีเขาจะออกเป็นแบบอ่าขุ่นๆเหมือนเหมือนกระรอกสวนนะคะ
อ่า
อ่าถ้าจริงๆอ่ะถ้าของสระบุรีเนี่ยมันจะเป็นสีส้มแต่เมื่อกี้ขายไปแล้วหนึ่งตัว อ่าที่เป็นสมิงค่ะก็ลูกค้าเอาไปแล้วหลายตัวแล้วค่ะ
อ๋อ เออ นี่เนี่ยเดี๋ยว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 ให้เพื่อนๆดูเนี่ย
มันหมดแล้วค่ะ อ่ามันหมดแล้วอ่า
นี่นี่ราคาเท่าไหร่ครับพี่
อันนี้เปิดอยู่สี่ร้อยห้าสิบค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบเองครับเพื่อนๆเนี่ย
ค่ะไซส์นี้ถ้าถ้าไซส์เล็กมันก็จะถูกกว่ากันนิดนึง
นี่ไซส์นี้ ก็คือมันไม่ต่างกันใช่แต่ถ้าไปไซส์นี้ก็มันจะง่ายหน่อยเรื่องเรื่องเรื่องการดูแลถ้าเป็นมือใหม่เนาะอันนี้กระรอก
ต่างกันค่ะ อืม จ้า ค่ะ จ้า กระรอกแดง
อะไรนะกระรอกแดงสระบุรีเนาะ
สระบุรีค่ะอืม
นี่ นี่มียังมีอยู่นะฮะ
เพราะว่ามันยังเล็กอยู่
ยังมีอยู่เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรให้นะฮะ
ให้นะค่ะ
แล้วก็นี่
อ่า
แล้วก็มีอันไหนต่อครับเนี่ย
อ่าอันนี้เทาเอาเอาเอาเทานี่แบบใสสวยหน่อยเพราะว่ามันไซส์เล็กก็ไซส์ไซส์รอง
เนี่ย เนี่ยมีมีมีเยอะนะฮะ
อันนี้ อันนี้คือไซส์รองสวย
นี่
ไซส์รองสวยตัวสี่ร้อยห้าสิบ
คือ สี่ร้อยห้าสิบ
ค่ะสี่ร้อยห้าสิบ
อันนี้อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
อ่ะเป็นกระรอกเขาสระบุรีค่ะ
กระรอกเขาสระบุรีเหมือนกัน
สระบุรีค่ะเพราะเพราะเพราะส่วนมากหนูจะขายกระรอกของสระบุรีกระรอกอยุธยาไม่ค่อยได้ขายค่ะ มันน้อย
อ๋อ ทำไมมันมันมันต่างกันเนี่ย
สีสีมันต่างกันค่ะ
สีมันต่างกันใช่ไหม
กัน แต่มันก็เชื่องมันมันเชื่องอยู่กับ ที่คุณเลี้ยงเหมือนกันค่ะของพวกนี้
อ่า อันนี้ก็ถ้าเอาไปก็ต้องป้อนดูแล
อ่า ป้อนนมเช้าก็เย็นพอแต่อันนี้มันแทะผลไม้ได้แล้วคุณหั่นกล้วยไว้
เอ่อ
สักชิ้นหนึ่งเวลาคุณไม่อยู่มันก็ไซแทะเล็มไปของมันไปเรื่อยๆค่ะ
ก็คือมันแค่ได้แล้วเนาะ อันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
สี่ร้อยห้าสิบค่ะห้าสิบตัวเล็ก
สี่ร้อยห้าสิบนะเพื่อนนี่
อ่ามีตัวเล็ก
แล้วก็
อันนี้กระรอกแดงอ่ะอันนี้อันนี้แดงหลังดำค่ะ
นี่แดงหลังดำนะครับเพื่อนๆอ่าฮะ
นี่แดงหลังดำของอยุธยา อันนี้เนี่ยสีอยุธยาจะเป็นสีนี้
สีอย่างนี้นะ
ค่ะสีอยุธยาจำไปเลยอ่า
นี่คือสัญลักษณ์เอกลักษณ์ของอยุธยาเลยเนาะ
อยุธยาค่ะถ้าถ้าจะออกส้มดำส้มส้มแบบแจ๊ดนี่มันจะเป็นของสระบุรีมันเป็นกระรอกขาวสีมันจะสวยกว่ากัน
อ่า คือมันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนเนาะ
ใช่จ้ะ
อ่าโอเคแต่กระรอกมันสมบูรณ์อยู่แล้วมาจากไหน
แข็งแรงเนี่ยมันไม่มีแล้วเนี่ย
อันนี้ไซส์นี้เท่าไหร่ครับกระรอก
ก็ขายอยู่ห้าร้อยห้าสิบค่ะ
กระรอกเนี้ย
แดง
ห้าร้อยห้าสิบนะครับเพื่อนๆ
อ่าไซส์นี้
เนี่ยดูสวยๆเลยฮะเนี่ย
ค่ะ
นี่
อันนี้กระแตกระแตกำลังกินอยู่
กระแตก็มีอยู่นะฮะนี่กระแตกำลังกินอยู่
อ่ากระแตกระแตมันหมดแล้วค่ะเนี่ยเดี๋ยวดูกินเมื่อกี้ก็
อ่า
เอาไปคู่อ่ะมานี่มานี่ลงมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยกระแตเขากำลังกินอยู่ นี่จับเล่นกระแต
นี่ กระแตก็เป็นที่นิยมของเพื่อนๆอีกนี่
โยมค่ะ กระแตนี่นะมันเชื่องนะคะ
ครับ
ถ้าคุณเลี้ยงไปเนี่ยมันเชื่องกระแตมันจะไม่ชอบแทะของกระรอกเนี่ยมันยังกัดนู่นกัดนี่นะกระแตนี่มันเชื่องมันจะติดมือเลยค่ะ
อ่า ครับ
กระแต
มันมันมีนิสัยเหมือนกันหรือว่าต่างกันยังไงครับ
ต่างต่างกันแล้วคือว่าที่เขาเรียกกระแตเพราะว่าเป็นข้างลายอะค่ะ
อ๋อ
อ่าเนี่ยเห็นไหมกระแตเป็นลาย
ไหนดูครับ
เนี่ยมันจะกระโดดบังเพราะว่าหนูขายตัวเล็กไปแล้วเนี่ย
นี่
ไซส์เป็นอย่างนี้กระแตมันจะเป็นลาย
กระแตเป็นอย่างนี้อันนี้อันนี้เป็นที่ไหนครับ
อันนี้เป็นของของสระบุรีเหมือนกัน
อ๋อสระบุรีเหมือนกัน
ไม่ใช่อยุธยาถ้าทางสระบุรีนะคุณจับเล่นอย่างเงี้ยจับลูกๆคำเมื่อกี้ลูกค้าเข้าไปคู่หนึ่ง
อ๋อโอเค อ่า เอ่อ
มาจากปทุมเข้ามากระแตไปคู่หนึ่ง
ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวห้าร้อยค่ะ
ตัวละห้าร้อยเองนะครับเพื่อนๆ
ค่ะ เนี่ยสวยเนี่ยจับลูกเมื่อกี้เขากินกล้วยอยู่เอาให้เขากินกล้วยก่อนเนาะ
เนี่ย ได้นะโอเคโอเค
กระแตไม่มีแล้วก็โลกไม่ค่อยมีแล้วค่ะ
ครับช่วงนี้อ่ามันเพื่อนๆต้องเข้าใจนะว่าเป็น
ขาด
อ่าหน้า
ช่วงของขาด
ช่วงช่วงของอ่ากระแตอ่ากระรอกกระแตหายากหน่อยนะฮะ
อ่ามันขาดแล้วก็ของมันจะราคามันก็จะสูงขึ้นค่ะ
อืมแต่แต่ คือราคามันสูงไปนิดเดียวเองแต่เพื่อนๆที่อยากได้ก็มาหาได้ที่จตุจักรนะยังพอมีอยู่นะฮะ
อืม อืม อ่าอันนี้เลี้ยงเจ็ดเดือนอันนี้เป็นดงเกาะทองเชื่องตัวใหญ่
นี่ นี่ ใครอยากได้ตัวใหญ่อันนี้คือไปทำได้แล้วใช่ไหม
อ่า ดง อ่าอ่าได้อันนี้เจ็ดเดือนนั่นเนี่ยดงเกาะทอง
นี่
นี่ขายไปตัวแล้วตัวละห้าพันเขาอยู่ภูเก็ตน่ะพี่เขาอ่ะ
อ๋อ
เขามีมาสามตัวก็เหลือสองตัวก็เลยเลี้ยงไว้
อันนี้ส่งต่างจังหวัดได้ด้วยใช่ไหมมีมีมีนะนี่
จ้าจ้า ส่งได้ค่ะนอกจากลูกค้า
นี่ เพื่อนๆเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์แล้วก็เพื่อนๆอยากดูผมแนะนำว่าให้มาดูที่ร้านดีกว่า
จ้า
เนี่ยจะได้คุยจะได้รู้เรื่องมันจะได้ดู
มันมี มันมันมีดงมีสมิงมีอะไรเนี่ยแต่พญากระรอกไม่ขายเพราะป่าไม้จับเป็นสัตว์สงวน
อืมนี่ นี่
อืม
แล้วก็เนี่ย
จ้าก็
อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นอะไรครับในในกรงเนี้ย
นะ ก็เทาค่ะเทาขาวอะค่ะ
ขาวขาวเนี่ยก็
อ่าเทานวลเทาดำมันจะมีอ่ามันจะมีเทานวลเทาดำถ้าเทาดำสีมันจะเป็นออกออกสีดำอย่างนี้อ่ะ
มี นี่
เนี่ยเนี่ยสีดำดูได้นะน้องเนี่ยเนี่ยสีดำเนี่ย
นี่ มาดูได้ครับ
ของสระบุรีเหมือนกัน
นี่สระบุรี
เทาดำถ้าอันนี้เทานวลมันจะเป็นสีออกเป็นสีขาวหางจะเป็นสีขาวค่ะหางจะเป็นบ้องเลย
นี่ มันมันช่วงนี้คือที่มันของขาดนี่เพราะอะไรคือช่วง
มันไม่มีลูกกระรอกนะอ๋อก็เหมือน
อ๋อคือช่วงช่วงกระรอกพักไม่ว่าจะเป็นอ่าในในป่าหรือว่าหรือว่าหรือว่าเลี้ยงอะคือมันช่วงพักเขา
จ้ะ อะไรก็ช่างสัตว์อะไรก็ช่างมันใช่เหมือนกัน ใช่ใช่
เนี่ยจะมีอีกทีนึงก็ปลายปลายปีแล้วก็ต้นต้นปีหน้าครับ
ปลายปีค่ะ ปีต้นปีหน้าจะมีเยอะมากแล้วแล้วก็ลอกที่เนี่ยมันจะเป็นจะเป็นสีชมพูเลยพอโตมามันก็จะเป็นสีขาวสีขาวแล้วก็กลายเป็นสีเหลืองคือกระรอกขาวนะของที่ร้านเรามีแต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วของมันหมด
อืม เออครับ ครับ แต่ตอนเนี้ย ตอนเนี้ย ของมันหมดแต่เพื่อนๆเขามันยังมีพอหาได้อยู่นะ
ยังยังมีพอหลงเหลืออยู่มีอยู่ค่ะ
นี่ เนี่ยก็คือ
แต่ไซส์เล็ก
พี่ๆเขาก็จะเอามาอ่าเลี้ยงอ่าเอามาให้เพื่อนๆได้เลือกดูยังมีพอมีอยู่เนี่ยฮะ
แต่ก็ขายได้เรื่อยๆเพราะว่าถ้ามีลูกค้าประจำเข้ามาเขาก็แวะมานี่เลย
เนี่ย
แวะมานี่เลยค่ะถ้าเสาร์อาทิตย์ก็อยู่ตรงโน้น
เนี่ย คือถ้าถ้าวัน จันทร์ถึงศุกร์เนี่ย
นี่นะ
นิด้าจะอยู่ตรงตรงนี้นะฮะตรง
อ่า
ตรงล็อกที
ศูนย์สี่
เอ่อ โอ พี ศูนย์สี่ ครับเนี่ย ก็คือเพื่อนๆหาไม่ยากอยู่ตรง
นะ
ประตูทางเข้าไอ
อ่าตลาดเจเจมอ
ตลาด ตลาดเจเจมอตรงข้ามกับ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะฮะเนี่ย อันนี้ก็กระแตนะฮะ
จ้าอันนี้ก็แต่กระรอกแดงค่ะ
อันนี้อันนี้จะส่งไปต่างจังหวัดเนี่ยเนี่ยด้วยไง
อ่าอันนี้ก็จองไว้แล้วค่ะเดี๋ยวเขามาเอา
อ๋อเนี่ยฮะ
จองก็แยกแยะไปกระรอกก็ขายปล่อยหมดแล้วถ้าถ้าคุณอยากจะซื้อไปปล่อยที่ว่าถ้าปล่อยกระรอกแล้วคุณน่ะจะได้ชีวิตจะไปตลอดรอดฝั่งคุณมาซื้อได้ขายในราคาถูกแล้วคุณจะได้เอาไปปล่อยปล่อยสวนศิริกิติ์ปล่อยได้เลยค่ะถ้าซื้อนี่ไปปล่อยสวนศิริกิติ์ได้เลย
เอ่อ เอ่อ นี่ ได้แล้ว
อ่าแล้วถูก
ช่วงเนี้ยขอความรู้หน่อยช่วงเนี้ยช่วงหน้าฝนเนี่ย เอ่อควรดูแลยังไงบ้างกระรอก
อ๋อกระรอกหน้าฝนนี่ดูแลยากถ้าโดนฝนมันก็จะเป็นหวัดแต่มันก็ตายอ่ะพูดง่ายๆอืมมันอ่อนเพลียกระรอกนี่ทนุถนอมเหมือนเด็กอ่อนเลยค่ะวิธีการเลี้ยงกระรอกบางคนเขาก็เลี้ยงเหมือนกันแต่ความรู้สึกของเราน่ะเพราะกระรอกเนี่ยต้องดูแลอย่างละเอียดละอ่อนเลย
เอ่อ เอ่อ เอ่อ
หลอดเลยเราต้องลวกน้ำลงน้ำร้อนนะไม่ใช่ล้างน้ำเปล่านะของฉันล้างน้ำร้อนตลอดครับ
คือเพื่อนๆเนี่ย อ่าเวลาเวลาเวลาเลี้ยงสัตว์อ่าเลี้ยงอ่าสัตว์เลี้ยงที่เป็นเด็กอ่ะเพื่อนๆต้องอนามัยนะฮะ
อ่า อ่าต้องอนามัยค่ะหลอดเลย
คือ อย่างอย่างช่วงเนี้ยหน้าฝนเนี่ยก็ควรจะให้ความอบอุ่นเขา
ใช่
เนาะ ก็ที่นี่ก็มีขายพวกหลอดก็ซื้อหลอดหลอด
หลอดนม บ้านพร้อมที่ดินกระเป๋ามี
อ่าหลอดไฟกบก็อ่าดีแล้วก็เนี่ย มี มีหลอดเนี่ยร้านนี้นี่นี่ด้านเนี่ยนี่ยาเนี่ยมีครบเลยนะฮะ
มีบ้านมีกระเป๋าแค่นั้นนะคะ
มี มีครบเลยเนี่ยมาซื้อตรงเนี้ยเนี่ยเพื่อนๆบอกว่าเอ้า
อาหารก็มีแต่วันนี้ไม่ได้ออกมากลัวฝนตก
เออ เนี่ยเพื่อนๆ
อาหารกระรอกชูก้ามี
เพื่อนๆคิดว่าเอ้าเอากรงแค่นี้มันจะอยู่ได้ไหมแต่เคล็ดลับที่ผมถาม
ได้ค่ะ
อ่าคนเลี้ยงกระรอก มามาหลายๆท่านนะฮะเขาบอกว่ากรงอ่ะไม่จำเป็นต้องใหญ่
ใช่
เพราะกระรอกเนี่ยถ้าจะให้เชื่องเนี่ยควรจะเป็นกรงเล็กๆเพื่อเวลาเราจะเอาเข้าไปเล่นเนี่ยเปิดประตูปุ๊บไปถึงตัวเขาเลย
เล็ก อืม ครับอืมใช่ใช่
แต่ถ้าเราใส่กรงใหญ่เนี่ยเหมือนเนี่ยเวลาเราจะเอาเขาเอามาเล่นเนี่ยเราต้องควานเดี๋ยวเขาก็จะวิ่งเหมือน
วิ่งใช่ใช่ใช่เคี่ยวแล้วมันจะซนมันจะดื้อ
เชี่ยวอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ยถ้าใส่
มันก็ไม่เชื่องกับเรา
ใส่กรงขนาดเนี้ยกำลังพอดีเลยเนี่ย ก็คือพอเราเปิดเนี่ยเขาจะได้เล่นเลยแล้วก็นี่อย่างอย่างเนี้ยกรงอย่างเงี้ยครับ ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามร้อยห้าสิบจ้า
นี่สามร้อยห้าสิบครบชุดเลยเหรอ
ค่ะอ่าค่ะ
เนี่ยครบชุดนี้เลยนะ
ครบ ครบชุดเลยถ้าถ้าคุณไปซื้อแยกเนี่ยกรงเปล่าๆเนี่ยตกใบละร้อยห้าสิบแล้วอุปกรณ์นะอันอันนึงอ่ะอันละร้อยกว่าบาท
เออ
มันมันจะแพงกว่าถ้าซื้อครบชุดนี่จะถูกกว่าเยอะ
นี่คือครบชุดเลยนะสามร้อยห้าสิบเองครับเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องไปไหนแล้วฮะเนี่ย
จ้า จ้า
ดู เนี่ยหรือไม่ก็เพื่อนๆอยากได้แบบกระเป๋า กระเป๋าไว้เดินเที่ยวกันเนี่ยมีก็มีอย่างนี้ใบเท่าไหร่คะ
บ้านบ้านรก เนี่ยมันจะมี ใบเล็กใบเล็กใบละร้อยค่ะใบใหญ่ใบละร้อยห้าสิบค่ะ
นี่ อันนี้คือเหมาะที่เพื่อนๆอยากอยากใส่กระรอกแล้วไปเที่ยวเนี่ยก็มีได้นะ
อ่า อ่า ค่ะใช่มันมีประตูเปิดได้สองด้านค่ะ
นี่ มีที่ระบายอากาศอะไรอย่างนี้เนาะ
ระบายบากใช่ใช่ให้กระรอกอยู่
นี่ มาได้นะครับร้านนี้ดาอานิยะเนี่ย
อ่าติดกับร้านปลานี่แหละ
ติดกับร้านปลาอยู่ต้นซอยเลยฮะ ถึงกระรอกจะมีน้อยแต่ก็พอมีให้เพื่อนๆได้จับจองได้มาเลือกหานะฮะผมบอกไว้ก่อนเพื่อนๆดู ดูคลิปผมแล้วก็ ถ้าให้ดีนะมาที่ร้านดีกว่าจะได้มาคุยกับ เจ้าของร้านแล้วก็จะได้ จะได้ดูดูน้องอ่านะให้ได้เลือกด้วยเนี่ย
ดูดูกระรอกไปด้วย จ้า ใช่มันง่ายกว่า
อืม
คุณไม่ต้องไปซื้อของที่ว่าส่งไปเนี่ย
อืม
ตัวเล็ก
เนี่ย
แบบบางคนก็ชอบแบบนี้แล้ว
คือ คือถ้าถ้าอยู่ต่างจังหวัดจริงๆก็อ่าส่งก็ได้แต่รับรองว่าส่งไปถึงแน่นอน
ส่ง ส่งแล้ว ถ่ายรูปขอเบอร์ได้อะไรได้แต่ค่าส่งคุณต้องเสียเอง
แล้วก็ อ่า อ่านะ
ค่าส่งคุณต้องเสียเองคุณต้องจ่ายเองค่ะ
นี่ครับ
ก่อนส่งไปสกลค่าส่งสี่ร้อยซื้อกระรอกห้าร้อยเขาก็ต้องเขาเอาคนอยากได้เราก็ต้องเอาสภาพ
คือคือเขาอยากได้ก็สามารถส่งได้เนาะ
เขาอยากได้ต้องอ่าเราก็ต้องเอาสภาพดีๆให้เขาถ่ายรูปไปก็ดูให้เขาเลือกเลยค่ะ
นี่ฮะ นี่เพื่อนๆที่ชอบกระรอกนะ
เดี๋ยวจ้าอันนี้มันเล่นแทะกล้วยเองนั่นแหละเห็นนะเห็นไหมถึงตามันลืมแล้วมันก็แทะของมันไปเรื่อยๆสัญชาตญาณสัญชาตญาณเขาเดี๋ยวพอเราไปจับเขาออกมาแล้วเขาก็จะโมโห
นี่ นี่เขาแทะไปเรื่อยๆนะ จะอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับให้เขาให้เขากินครับ
แทะกล้วย น่ารักเอากินนะกินไปลูกกินไป
ให้เขากินเลยครับ
กินเลยกินเลยกินเลย
เพื่อนๆดูดูความแข็งแรงนะฮะ
อ่ะอ่ะแข็งมันแข็งแรงอยู่แล้วมันก็รอ
แน่นอนเนี่ยคือดูถ้ากินก็พอก็รู้อยู่แล้วฮะเนี่ยดูดู
กล้วยเอาลูกอ่ะ
เออแข็งแรงมากเลยฮะ
เอามันนี่มาตรงนี้กินเลยลูกอ่ะ
นี่
มันหิว
นี่กินเนี่ย
พอมันแทะ
เนี่ย
ตามันลืมแล้วมันจะกินได้จ้ะเอ้ยเดินกระโดดกระโดด
เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนซื้อไปเนี่ยไซส์เนี่ย เพื่อนๆไปทำงานก็ไม่ต้องห่วงเช้าเพื่อนๆเอามาเล่นป้อนนมแล้วก็ ถ้าเอ่อถ้าจะไปทำงานก็ใส่กล้วยให้เขากินเนี่ยเท่านี้ก็พอเดี๋ยวตอนเย็น
อืม กับ
กลับมาก็เล่นกับเขาเนี่ยยังไงก็เชื่องแล้วก็ยังไงก็รอดเนี่ยเพราะเขาแทะได้แล้วฮะนี่เพื่อนๆดู
เกี้ยว อ่าถ้าถ้าเขาแทะได้แล้วรอดตายแล้วค่ะ
นี่ นี่ เนี่ย
ถ้าเขาแทะแล้วรอดตายแล้ว อ่ะดูนี่เราไงดูนี่ก็เล่น
นี่ฮะเนี่ยดูทุกตัวเลยฮะผมให้ดูทุกตัวเลย
อันนี้อนอนนะลูกนอนไง
นี่
ฮะเมื่อกี้เช็ดขี้นะเเยี่ยวแล้วมันเยี่ยวก็จะเช็ดตูด
เนี่ยฮะ นี่
เยี่ยวเช็ดตูดอาบน้ำอาบท่าได้เอาน้ำลูกเช็ด
นี่คือความน่ารักของเขานะฮะกระรอกกระรอกเนี่ย
เชื่องไม่ต้องกลัวกระรอกเชื่องแล้วขี้เขาออกมาก็นิดเดียว
อืม นี่
นะ
ทำความสะอาดก็ง่ายเนาะ
ใช่เช็ด อาบน้ำได้ปะแป้งได้
เนี่ยฮะ เนี่ยมาได้นะฮะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากเนี่ยอาหารเนี่ยวันนี้ที่จริงอ่ะมีครบวันนี้ไม่ได้ออกมาแต่เสาร์อาทิตย์เนี่ย
อย่างเที่ยว วันนี้ไม่ได้เอาออกมาเขามีเพราะว่าฝนมันจะตก
มีมีอาหารครบเลยให้เพื่อนๆได้เลือกหานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
มีหลายอย่าง เช็ดหางมันดูเนี่ยเนี่ยท้องมันเป่งพอแล้ว
นี่
เนี่ยพอท้องเขาเป่งก็ไม่ต้องแล้วป้อนนมเช้าก็เย็นถ้าเขาแทะกล้วยได้ก็ปล่อยเขาเลย
พอแล้วก็คือให้เขาอยู่อยู่อย่างเงี้ย
บาง อย่าให้เขากินมากเนี่ยถ้าเรากินมากเดี๋ยวท้องมันอืดตาย
คือบางทีเราเราใช้
เนี่ยเนี่ยแค่นี้ลืมตาแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเทาดำเนี่ยเทาดำหางขาวเนี่ยสวย
คือเลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ยอย่าเอาอย่าเอาตัวเราเป็นที่ตั้งนะบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวให้เขากินกินกิน
เราต้อง ใช่
บางทีเขาย่อยไม่ทันนะฮะ
ใช่ใช่
ย่อยไม่ทันแล้วก็จะอันตรายกับเขานะฮะ
อันตรายตาย
เนี่ยเราให้เขากินพอประมาณเพราะในป่าสมมติว่าถ้าเขาอยู่กับพ่อแม่เขาเนี่ยพ่อแม่เขาก็หาพอพ่อแม่พ่อพ่อแม่เขาจะรู้ว่าพอแค่ไหนอะไรยังไงฮะ
อืม ป้อนเลยป้อนป้อน ป้อนแม่ ใช่เพราะแม่แม่เขาป้อนลูกเองเลย
อืม
อันนี้เราก็อยู่
แต่ที่เนี่ย
อันนี้ไซส์นี้เขาแทะเองได้แล้วคือโอเคแล้วรอดตายแล้วเนี่ยเล่นกันด้วย
แค่แค่เพื่อนๆอยากได้ไซส์เนี้ยอยากได้ให้เขาอ้วนก็ไปซื้อนมเสริมนมพงนมแพะก็ว่าไป
บางคนให้กินน้ำผึ้ง
เนี่ยเออได้หมดแต่คือดูแลดูแลแค่นี้เองฮะ นะครับ นี่ร้อง โอเค ก็ฝากนี่นะฝากนี่นะฝากเบอร์หน่อย
จ้า ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
สามสามหก
สามสามหก
เก้าหนึ่งสามเก้า
เก้าหนึ่งสามเก้าคือเพื่อน
ยายดะ
ยายดะนะครับเพื่อนๆอยาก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 สอบสอบถามข้อมูลก็โทรมาแต่ผมบอกบอกไว้ก่อนให้มาที่ตลาดดีกว่า
เวลาดีกว่า
จะได้ดูเลือกเยอะ
และและได้ใช่ใช่
แล้วก็นี่นิดาเนี่ยเปิดทุกวันนะจันทร์ถึงศุกร์จะอยู่ตรงนี้เพื่อนๆเห็น
ค่ะ เออ
เห็นเห็นถนนนี้ว่าอ่าแล้วก็เพื่อนๆเข้ามาเนี่ย แล้วก็เสาร์อาทิตย์เนี่ยแกก็จะมีบูธอยู่ข้าง jjmall ประตูประตูสามประตูสี่เนาะไงวันนี้ก็ทางรายการก็ขอบคุณ
สาม
นิดามากนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ให้ข้อมูลยังไงก็
จ้า
เดี๋ยว เราพบกันใหม่ในในโอกาสหน้านะครับเพื่อนๆ
โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ